สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่องกันของคชโลเหมือนเดิมครับ วันนี้เราอยู่กันกับการปั้น รหัส Call of Duty Mobile ไปกันนะครับ เป็นการตัดสินแมตช์ ซ้ำตัดแมตช์ตัดสินนะครับ คือมันจะเป็นแมตช์ ที่จะเลือกว่าเราจะอยู่ rank อะไร แต่อย่างน้อยมันไม่เกิน Master แน่นอน มันไม่ถึง Master แน่นอน ไป ใช้ปืนเหมือนเดิม SMG RUS 79U ไม่ได้แต่งอะไรเยอะใส่ red dot อย่างเดียว อย่างอื่นไม่ได้ใส่เลย ไป ไปเดินมานี่เก็บหนึ่งเรียบร้อยจะเก็บสองไหมไม่เก็บสองผมโดนทีมนู้นยิงก่อนนะครับทุกคน ขอปรับครับ ขอปรับ frame rate นิดนึง EP ที่แล้วผมปรับ frame rate ไปโดน frame rate ต่ำ ผมก็เลยต้องมาปรับ frame rate อย่างทุกคน frame rate ผมอยู่ต่ำอยู่เลย ก็แต่ผมไหวแค่สูงสุดนะครับ เพราะมันจะมีอัน max อีก max คือ120เฟรม ผมปรับ120เฟรมไม่ได้ ไปกันต่อเลย แล้วผมจะเข้าไปบุก base นะครับ ตอนนี้ มานะครับ ตอนนี้เจอหนึ่งก็ยิงไปหนึ่งแล้วครับ ตัวนี้จะเป็นศัตรูผมอีกกี่ครั้งก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะหลายครั้งไม่เวลานอนครับ double kill ไปแล้วครับ ตอนนี้เก็บสองแล้ว คนพากย์ก็เริ่มเหนื่อยนะครับ ตอนนี้คนเล่นก็เริ่มเหนื่อย
UAV online.
มาครับ ตัวนี้จะมีประเด็นกับผมอีกแล้วแน่นอนเพราะว่าเจอกับผมบ่อยมากตอนนี้ ผมดักหน้าประตูอ้าวเขาก็ไม่ออกมาเขาหายไปไหนไม่รู้นะครับทุกคน เขาน่าจะออกไปหน้าบ้านนะครับเดี๋ยวผมไม่รู้ นะครับนี่ครับ ผมจะเดินไปดู base นะครับไม่มีนะครับ จะเดินเดินนี่ครับเจอสองเจอสองเก็บสองครับ ไม่เจอตัวไปชิ้นสีขาวแต่ว่า ไปกันต่อเลย เจออีกหนึ่งตัวนะครับก็น่าจะตัวเดิมแหละ เขาแก้แค้นผมได้ไง ผมเป็น MVP ผม MVP เลยครับตอนนี้ ไปกันต่อพุ่งลงไปเลยสวย
UAV online.
คนยังคงมาก มาครับพากันต่อเลยมา มาตัวนี้ต้องมีประเด็นกับผมหลายรอบแน่นอนเจอกันอีกแล้ว ขอปรับแสงขึ้นนิดนึง แสงในจอของทุกคนมันไม่เพิ่มหรอก แต่ผมเพิ่ม 72แล้วนะครับ ครึ่งแรกชนะไปแล้ว มา อีกครึ่งหนึ่ง ไปกันต่อเลยครับ ครึ่งหลัง มา
UAV online.
ผมก็น่าจะดังได้ MVP แล้วครับตอนนี้ 3 นาทีแล้วนะครับทุกคน คลิปนี้ 3 นาที ไป เอาผมมองเพื่อ เดี๋ยวมองทำไมไม่รู้ มองทำไมไม่รู้ น่าจะอยู่เดี๋ยวนี้นั่นเอาชนกำแพงอีก งงเลย งงเลย ฮ่าฮ่า มาพากกันต่อ มาข้างหลังมีหนึ่งมาเรียบร้อยผมเก็บไปแล้ว ตัวนี้น่าจะมีประเด็นกับผมเยอะมากเลยนะตัวคนที่ใส่ชุดสีขาวเนี่ย ไปเนี่ยอาจเจอกันอีกแล้ว สงสัยยังไม่เสร็จไม่จำผมน่าจะยิงคนนี้หลายรอบไปแหละ คนนี้ก็เดินเหมือนเดิมมา ใช้ปืนไฟ
Predator missile on standby.
มาเมื่อกี้ไปเปลี่ยนไมค์มายิงไปแล้วอ้าวทำไมไม่ตายอ้าวยิงสวนกลับมาเฉยเลย ขอหนีบไมค์ก่อน เสียงน่าจะดังเกิน
UAV online.
ไปกันต่อ เปิด UAV หาสแกนหา เขาอยู่หน้าผม เดี๋ยวผมจะไม่ไป มาตรงนี้เรียบร้อยผมก็เกิดใหม่ ไปกัน ตรงนี้ผมว่าคิดว่าผมจะได้ MVP ไหมทุกคน ผมคิดว่าผมน่าจะได้ MVP ไป
UAV recon ready for deployment.
น่าจะได้ MVP นะ 55 ต่อ 56 ต่อ 34 57 แล้ว 58 59เหลือตัวเดียว ตัวเดียว ตัวเดียว 59 แล้ว 60 แล้วก็เป็นมือผมด้วยที่ยิง อย่างเท่ MVP อะครับโอ้โหไม่อยากจะอวด MVP อะฮะโอ้โหอย่างตึงอะฮะ <laughs> ขี้โม้เกินครับ ผมไม่อยากบูทไม่โอ้โหโคตรเท่อะฮะ MVP อะฮะ ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ
I'm keeping going on, nigga wanna switch side. I saw you the straight to my mind, what's your time? Don't fuck it up, I never gonna let you slide. As a rebel, I will be a star in the sky. Nigga, show up, I'm still sober. I'm the 臭 I'm drop a cola. They can waste my time, they only love so sad. All my nigga in my hood, tripping go yeah. If I said want me stop, they tryna fuck with me, bitch, I'm keeping cold heart. I'm feeling so sad that I bad so far. I'm shutting her stop, time now I'm more far. I just wanna take all the money with my broski. Now did this snitch shit, I'm not goofy. I gonna blow out with my homie. I speak.
Just stay focused, you understand? Keep your mind straight on the prize. Don't let nothing get in between. Gotta focus up. Like my boy Pablo said, fully focused. Gotta be fully focused.
I'm keeping going on, nigga wanna switch sides. I saw you the straight to my mind, what's your time? Don't fuck it up, I never gonna let you slide. As a rebel, I will be a
Missile awaiting orders.
Contact with enemy. Target down. Enemy down. Tango down. Target down. Enemy contact! Target down. Target down! Tango down. Targets in sight. Enemy down. Target down. Contact with enemy.
They're hurting. Keep fighting.
Enemy in sight. Enemy down. Contact with enemy.
Hardpoint. Hardpoint identified. Hostiles have captured the hardpoint. UAV recon standing by. UAV recon is standing by. Hardpoint is ours. Predator missile awaiting orders.
Reloading. I'm hurt!
Hardpoint contested. Hardpoint locked down. UAV online. Hunter killer drone deployed. Hardpoint contested. Predator missile inbound. Hardpoint contested.
Tango down!
UAV recon ready for deployment.
Tango down!
Hunter killer drone ready for deployment. Predator missile on standby. Hostiles have the hardpoint. Hardpoint is ours.
We've taken the lead. Hardpoint contested. UAV online. Friendly. Friendly Predator missile inbound. Hardpoint contested. Hardpoint contested. UAV recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by. Hunter killer drone
Tango down.
Hardpoint contested. Hardpoint contested.
Get down, sniper.
Hardpoint contested. Predator missile awaiting orders. We've taken the lead.
Enemy in sight. Enemy down.
Hardpoint identified. Capture the objective. Hardpoint locked down.
Target down. Contact with enemy. Tango down.
We've taken the lead. UAV online. UAV recon ready for deployment. Hardpoint contested. Hardpoint contested. Objective almost complete. Keep it up. Hardpoint contested. Hardpoint contested. Predator missile inbound. Hardpoint contested. Hardpoint lost. Hardpoint identified. Capture the objective. Hardpoint is ours.
ช่วงเวลาลุ้น MVP เอ้ยยังไม่ถึงเวลาลุ้น ข้ามกันเลย ดูสิ และเราก็ถึงเวลาลุ้นกันแล้ว ว่าเราจะได้อยู่แรงอะไร มาลูกี้ต่อ ได้อยู่โปรหนึ่งครับทุกคน ได้อยู่โปรหนึ่งอย่างตึงอะฮะ ไม่อยากจะพูด มาผมได้อยู่แรงโปร1นะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกคน บ๊ายบาย